เอาละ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  พอ
เบ่งแล้ว
บักเทิกมันตัวใหญ่หลายจนได้ดึงออกซอย
หืม เทิกบ่
อืม
เอาอีกอยู่บ่กล่องนม มื้อเช้ามันบ่ได้กินข้าวเลยนะ
เนี่ย
ทรมานเลย ยำ มัมหยัง ยำยำ มาเบิ่งผีมา เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่ง
อือ ดึงออกแล้วดึงออกแล้ว
เขาบอกให้มาเป็น
มันออกมาอยู่ อืม
วานออกแล้ว <laughs> เบ่งสามเทื่อแล้ว
มันออกมาอยู่ เอาลง
เอาเข้าปากเลย ว้าวว้าว
บ่ต้องหา เมื่อไหร่ที่เฮา
อย่าห้องอย่าห้อง
บ่
เอาแปลงมันมีแผลมันนะ
ค่ะยา
สองตัว อืม ย่านเนี่ย
มันเบ่ง
ไปพอแล้ว
อืม
เบิ่งมาแน่เบิ่งมาแน่ว่าอ่อยเบิ่งมาแน่ว่า
อืม
มีแผน
อืม อ๋อข่อยก็มาเบิ่งหมา ออกมาเบิ่งหมาหมาออกลูกก็เลย กลับเขาไปเอาของแล้วก็มาอีก
นี่เด็
อืม
มานั่งกันมา
หอมปะอ้อยทาได้หอม
อหย่างเหรอ เริ่มเบ่งอีกแล้ว
ปิ๊บปิ๊บ อย่างที่ว่าขนมอยู่ ฮะ
แมงวันอยู่บาดมันเอาออกให้มันแหน่
อันนี้ไปโปกเอาเอาไปโปกหนามัน
มันจะไม่สีโปกเนาะโปก
เอาฉันก็ยังโปกมัน
อืด
มันกับเบงสุดความสามารถ
อื ด อืด
ปิดตาปิดตาอีกหน่อยไว้
ตะคริวกินกูตะคริวกินกู รู้จัก
มันน่ะคือบักข้าวเหนียวแต่ว่า
หยุดหยุด
ว่าคือข้าวเหนียวแต่ว่า
ว้าว้าว้าปะเนี่ย
คือข้าวเหนียวแต่ว่า
ล่าง
เอาผ้าสะอาดบ่ อันนี้เอา
แสบได้ออกหน่อย พี่พี่ กินหมดกินเบิด
ไอ้ไอ้ผ้าสะอาดไอ้ อยากเลียลูก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เลียเดี๋ยวให้เลีย
ผู้หรือแม่
กลัวแล้ว
อิหยัง
<laughs> รอบนี้มันจะได้ตัวแม่หลาย
แม่บ่
อืม
เออบางหันกับแม่แล้วก็ผู้กับแม่เนาะ
ห่วย
อย่าเป็นอีหลอดกับพ่อ ว้าย มึงนั่นน่ะ งามบ่ หึ นั่นน่ะ
เขา